สวัสดีครับเพื่อนๆยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Today Variety มาพบกับแอดมินตั้มชวนคุยเช่นเคยนะครับ ในคลิปนี้เพื่อนๆครับเป็นอีกหนึ่งหลักฐานชัดเจนนะครับ ถ้าเพื่อนๆจำได้ว่าเมื่อก่อนหน้านี้เราเคยนำเสนอเรื่องราวของพวกชาวพม่านะครับ ไม่รู้ว่าจะเป็นแก๊งไหนกลุ่มใดอะไรยังไง เข้าเมืองอย่างถูกกฎหมายหรือผิดกฎหมายอะไรก็แล้วแต่นะครับ แต่มาใส่เสื้อกั๊กแล้วก็ปักอกปักชื่อปักหน่วยงานแล้วก็มีธงชาติไทยอะไรต่างๆเนี่ยผมบอกได้เลยว่ามั่วมากนะครับ แล้วมันเป็นลักษณะของการปลอมเครื่องแบบของทางตำรวจหรือว่า พนักงานของรัฐนะครับ หรือว่าเจ้าหน้าที่ของรัฐเจ้าหน้าที่ของหน่วยงานราชการเนี่ย อันเนี้ยผิดกฎหมายแน่นอน เพราะฉะนั้นแล้วก่อนหน้านี้เนี่ยมันเคยมีข่าวออกมาแล้วอยู่เรื่องนึงนะครับ เดี๋ยวผมจะมาพูดให้ฟังแล้วก็แต่คลิปนี้ยังมีอีกหนึ่งหลักฐานสำคัญนะครับสำคัญพอสมควรเลยแหละ แล้วก็ผมคิดว่า อันเนี้ยชัดมาก เดี๋ยวเราจะเอาเรื่องนี้มาคุยกันนะครับ อย่าลืมนะครับช่วยกันกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตาม อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อจะแจ้งเตือนคลิปต่างๆที่จะเข้ามาถึง พร้อมทั้งอย่าลืมไปกดติดตามเพจเพื่อเป็นกำลังใจให้กันและกัน แล้วก็ถ้าหากใครต้องการวิทยากรสามารถปรึกษาได้ฟรีนะครับ ขอบคุณมากครับ เพื่อนๆครับ คือเรื่องนี้ผมจะเล่าแบบนี้ครับว่า ก่อนหน้านี้เราเคยนำเสนอในเรื่องของกลุ่มพม่ากลุ่มหนึ่งเนี่ยผมไม่รู้นะว่าเป็น แก๊งใดอะไรยังไงถูกกฎหมายหรือผิดกฎหมายอันนี้เราไม่ทราบจริงๆแต่การที่คุณเข้ามาแล้วก็มีการปลอมตัวปลอมแปลงตัวเองนะครับให้ดูเหมือนเจ้าหน้าที่ของรัฐอันเนี้ยผิดกฎหมายแน่นอนเพราะว่ามันไม่มีทางทำได้อยู่แล้วไม่ว่าคุณจะมาตั้งองค์กรใดๆในประเทศไทยก็ไม่สามารถทำได้คุณทำได้เพียงได้แต่ว่าคุณเป็นลูกจ้างแรงงานต่างด้าวที่ประกอบอาชีพตามที่กฎหมายกำหนดเท่านั้นนะครับซึ่งอันเนี้ยเมื่อผิดกฎหมายแล้วเนี่ยก็ได้มีการดำเนินคดีไปแล้วนะผมเคยนำเสนอไปแล้วนะว่ามีคนปลอมแปลงตัวเองนะครับใส่เสื้อกั๊กแล้วก็ปักอกปักอาร์มอะไรต่างๆให้ดูเหมือนเจ้าหน้าที่รัฐนะครับแล้วก็เข้าไปช่วยเหลือ กลุ่มพม่าชาติพันธุ์เดียวกันที่อยู่ในโรงพยาบาล ทราบไหมครับว่ากลุ่มแก๊งเหล่านั้นเนี่ยถูกดำเนินคดีไปแล้วนะครับ แต่ปรากฏว่าก็ยังมีนะครับภาพที่ออกมารู้สึกหน้าตาจะเป็นคนใหม่อีกแล้วนะแล้วก็ปักเนี่ยปักต่างๆนี่เหมือนกันไม่เข็ดครับเดี๋ยวเราไปดูคลิปกันก่อนแล้วเราค่อยมาคุยกันนะครับเชิญครับ
တရားမျှတလွတ်လပ်ခြင်းနဲ့မသွေ။
เนี่ยครับผมบอกเลยนะว่าอันนี้เป็นภาพเฉยๆมันไม่ได้มีรายละเอียดแต่มันบ่งชี้อะไรนะครับมันบ่งบอกว่าชาวพม่ากลุ่มนี้มันไม่ยอมเข็ดในเรื่องของการทำเรื่องแบบนี้เมื่อคนหนึ่งตายลงมันก็เหมือนไฮดรานะครับอีกสองหัวงอกหัวหนึ่งตายอีกสองหัวงอกก็คือว่ามีคนสานต่อภารกิจภารกิจจะไม่มีวันล้มเลิกไม่รู้หรอกว่าคุณตั้งกลุ่มองค์กรใดๆนะครับมามาเพื่อช่วยเหลือแรงงานชาวพม่าแรงงานต่างด้าวด้วยกันเอง ไม่รู้นะครับ แต่มันทำไม่ได้ เพราะว่าอำนาจนะครับตามกฎหมายของรัฐในประเทศไทยเนี่ยตามกฎหมายไทยเนี่ยมันมีสิทธิ์คุ้มครองแรงงานต่างด้าวตามกฎหมายตามสิทธิขั้นพื้นฐานของมนุษยชนอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยคุณไม่จำเป็นจะต้องมาตั้งองค์กรใดๆเพื่อทำการช่วยเหลือพวกตัวคุณเองนะครับ ยกเว้นว่าโอเคถ้าคุณจะทำการช่วยเหลืออะไรจริงๆเนี่ยคุณจะก่อตั้งเป็นสมาคม ก่อตั้งเป็นอ่าสหแรงงานต่อก่อตั้งเป็นสมาพันธ์อะไรก็แล้วแต่เนี่ยต้องขออนุญาตทางกฎหมายก่อนในการที่จะก่อตั้ง แล้วก็ต้องมีกลุ่ม นักวิชาการกลุ่มอาจารย์กลุ่ม อะไรก็แล้วแต่ที่มันมีวุฒิภาวะมากพอที่จะช่วยกันตั้งกลุ่มแบบนี้ให้มีความแข็งแกร่งแข็งแรงแล้วก็สืบต่อกันไปเรื่อยๆแล้วมีผลประโยชน์ที่ดีต่อชาติบ้านเมืองที่คุณอาศัยอยู่ด้วยอันเนี้ยผมมองว่าเป็นเรื่องที่กฎหมายที่ถูกกฎหมายและทำได้ด้วยนะอันนี้แต่ว่าต้องไปปรึกษากับทางกรมแรงงานปรึกษากับตำรวจปรึกษาทนายปรึกษากับ หน่วยงานต่างๆอีกมากมายเพราะว่ามันมีคนไทยเชื้อสายจีนคนไทยเชื้อสายต่างประเทศอื่นๆเนี่ยเขาก็สามารถที่จะก่อตั้งสมาคมต่างๆเพื่อช่วยเหลือซึ่งกันและกันภายในประเทศอยู่แล้วนะครับแต่การใดๆก็ตามที่คุณก่อตั้งขึ้นมาโดยที่ไม่ได้ขออนุญาตไม่ได้รับการอนุญาตใดๆแล้วคุณก็แต่งกายเลียนแบบข้าราชการหรือว่าพนักงานของรัฐในประเทศไทยเนี่ยถือว่าผิดกฎหมายตามในรูปนี้เลยครับผมเชื่อว่าเป็นคนเป็นคนใหม่มาแน่นอนแล้วที่สำคัญคืออะไรทราบไหมครับ มีการจับมือกับหัวหน้าแก๊ง อาร์ ยู เค ด้วยโอ้โหอันนี้ชัดมากว่า อาร์ ยู เค เป็นผู้อยู่เบื้องหลังชัดจากก่อนหน้านี้เราไม่เคยชัดมาก่อนว่ากลุ่มใดเป็นผู้สนับสนุนหรือว่าอยู่เบื้องหลังแต่ครั้งนี้ชัดมากว่า อาร์ ยู เค ใช่อย่างแน่นอนเพราะว่า หัวหน้ากลุ่ม อาร์ ยู เค เนี่ยออกมาจับมือกันแบบ มิตรเป็นมิตรแท้มากๆนะให้เราเห็นนะครับเราก็เลยรู้สึกว่ามั่นใจมากยิ่งขึ้นว่ารับรองว่า ทุกคนที่ทำเรื่องนี้ผิดกฎหมายอย่างแน่นอนนะครับเอาล่ะไม่รู้ว่าเพื่อนๆมีความคิดเห็นเป็นอย่างไรเกี่ยวกับเรื่องราวในวันนี้บ้างนะครับก็สามารถที่จะส่งแสดงความคิดเห็นของเพื่อนๆมาภายใต้คลิปวิดีโอนี้ให้ด้วยกันแล้วกันครับแลกเปลี่ยนเรียนรู้ซึ่งกันและกันนะครับแล้วก็อยากฝากไปถึงเจ้าหน้าที่รัฐนะครับถ้ามีสิ่งใดที่ควรกระทำถ้ามันเป็นเรื่องที่ผิดกฎหมายเกี่ยวกับแรงงานต่างด้าวผมรบกวนรีบจัดการเลยทีเดียวนะครับเพื่อไม่ให้มันลุกลามไปมากกว่านี้นะครับเอาล่ะสำหรับในที่ผมหมดเวลาลงแต่เพียงเท่านี้แล้วเดี๋ยวเรากลับมาเจอกันใหม่ในคลิปต่อๆไปลาไปก่อนสวัสดีนะครับ